สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองพงษ์เจริญบริการจังหวัดอุดรธานีอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพามาชมขั้นตอนการเตรียมรถก่อนส่งมอบนะคะคันด้านหลังนี้เลยค่ะ คันนี้เป็นนิสสัน NAVARA NP300 King Cab Caliber นะคะ ติดจองนะคะ แล้วก็มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้เป็นคุณลูกค้านะคะ ที่เดินทางมาจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะอำเภอสุวรรณคูหานะคะ คุณลูกค้าได้ติดตามมาจากในเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ได้เดินทางมาชมรถนะคะ พร้อมทดลองขับนะคะ ชื่นชอบจึงได้ทำการยื่นเอกสารนะคะเซ็นสัญญานะคะ แล้วก็ตอนนี้สัญญาผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็เลยมาทำการเตรียมรถนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้าในวันพรุ่งนี้กันค่ะ จะมีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ มาชมพร้อมกันเลยค่ะ มาเริ่มดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาทำการเปลี่ยนยางตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะคะ ที่ศูนย์บริการยางนะคะสำหรับคันนี้จัดให้ยางใหม่ๆ4เส้นกันเลยค่ะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะสำหรับขั้นตอนต่อมานะคะ เรามาทำการตรวจสภาพต่อภาษีที่ขนส่งจังหวัดอุดรธานีค่ะสำหรับขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟรอบคันนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะสำหรับคันนี้คุณลูกค้า request ขอไฟตัดหมอกนะคะ ทางเราก็จัดให้ไม่มีขาดนะคะสวยงามเรียบร้อยค่ะ ไปส่งมอบให้คุณลูกค้ากันค่ะ